เตี้ยนะคะ จากเพื่อนหมอนค่ะ สวัสดีทักทายยายเตี้ยนะคะ จากเพื่อนหมอน อีกท่านหนึ่งก็
ป.5แล้วจะหาเจอยากเนี่ย
รถเกษตรค่ะผ่านบ้าน เสียงดังหน่อยนะคะ ทำอีกทำอีกพอทำไปได้8 ชิ้นนะทำกลมๆเหมือนกับ ใส่จานอะ แล้วก็เอาผ้าไม่ได้ทานบ่อยก็ดี เพราะว่าถ้าเราทำบ่อยๆก็จะเป็นแล้วทานบ่อยเดินว่าเนยเยอะไป8 ชิ้นนี้ วันนี้เช้ามื้อเช้าผมก็เป็นกาแฟโบราณค่ะ สวัสดีนะคะ หัดสดิบนะคะ ออกมาข้างนอกก็ยัง สวัสดีค่ะ ยายหนูเทียบคนมักเลาะนะคะ สวัสดีทักทายตอนเช้าเช้าค่ะ ตอนเช้าค่ะ น่าจะห่อเนาะ บรรยากาศบ้านนอก มีเสียงห่อด้วย
ป.5แล้วจะหาเจอยากเนี่ย
รถเกษตรค่ะผ่านบ้าน เสียงดังหน่อยนะคะ คิดไม่ออกเลย ของคุณยายทำไปแล้วซุปมะเขือ ของเราทานขนมปังกับ ปูสวยบางวันก็ แข็งปึ๊กมันอยากได้แบบ กรอบนอกนุ่มในอ่ะ แต่บางคนก็ใส่ทั้ง ขอหาอะไรไปกินกาแฟก่อน มันออกเปรี้ยวๆอย่างนี้นะ บางท่านก็เดือนเดียวเนาะ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ของเพื่อนอีกคนหนึ่งดีที่ได้รู้จักนะคะ ยายหนูเทียบ อ่านถูกไหมเนาะภาษาไทยก็ตกอยู่เด้ <laughs> คุณธรากรบ้าน ทำไปเหอะทั้งวัน ครึ่งวัน กินต่อ ขอคืนเวลานะคะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มันก็ไปแต่บอกแกคนเดียวนั่นแหละ แกก็ไป ถ้าแดดร้อนๆแล้วก็เนาะนั่งมากกว่า หาร่มหาร่มค่ะเข้าใจเลยเป็นคนสวยเหมือนกัน คุณยาสง่าก็ สว่างก็ตรงนี้แหละเพื่อนๆ อยู่นั่นอยู่ตรงนั้นมุมมืดมากเลยอ่ะโอ้ย เป็นอะไรนะวันนี้เนาะ น่าจะห่อเนาะ บรรยากาศบ้านนอก มีเสียงห่อด้วย ตรงนี้นะคุณ AI เขาโกรธอะไรเราไม่รู้ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ได้ เวลาไม่เคยตรงสักที คุณบุภาพาปนะก็สวัสดีจ้ายายหนูเทียบคนมักเลาะนะคะเดี๋ยวจะพาไปเลาะอีกเนี่ย ดูไปแล้วก้อนที่3แล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอนค่ะ หาบชวนขนมค่ะสวัสดีนะคะคุณเปียนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะมาพูดคุยทักทายวันนี้ก็อากาศมืดไม่ดี <laughs> เป็นยังไงคะสบายดีกันทุกคนทุกตั้งค่ายังไม่ได้ตั้งเนาะพันรอการตรวจสอบ3 เดือน นานอยู่นะนานอยู่นะคนหนึ่งนานอยู่นะทำไมนานจัง ร่วงไหมร่วงไหม แน่นอยู่นะเนี่ย ธรรมชาติสร้างมา คุณหมอนก็สวัสดีไทยคุณธนากร เพนาน ทั้งนวดทั้งรีดทั้ง โปะเนยกบ เนาะเดินทำอย่างง่ายๆอ่ะเดินกระจาย พูดคุยทักทายได้นะคะ คุณหนึ่งทานกาแฟนะคะคุณหนึ่ง <laughs> คุณหนึ่งก็ผ่านแล้วเนาะ ผ่าน คุณบอลก็สวัสดีค่ะคุณยาสง่าค่ะ ว่าใส่เกลือหรือเปล่าเนาะนี่ จืดจัง คิดไปด้วยนะว่าเรา เวลาเราอยู่ป.3 กับเพื่อนๆเราจะเจอเพื่อนป.3 ป.1 ป.2 แต่เวลาเพื่อนแบบ ตอนเช้าค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะค่ะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ พอดีไปเอาขนมปัง ว่างก็พูดคุยกันนะคะ วิธีทำข้าวครั้งหนึ่งใช้แป้ง2 กิโลครับ แล้วก็นวด แป้งทิ้งไว้หน้าบ้าน รถก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ เหมือนเพื่อนๆจะอยู่อีกยังหาอยู่อีกระดับหนึ่งเหมือนเพื่อนๆกำลังจะแบบ จะอยู่ป.4 อ่ะเหมือนเราอยู่ป.3 อ่ะ แล้วหาเพื่อนป.4 ไม่ อันนี้ก็เสียงฮอค่ะนี่เสียงฮอ เสียงฮอหรือเสียงเครื่องบิน นี่ เห็นตะมุตะมิ วันไหนที่ไม่เห็นดวงตาก็เหมือนไม่มีเพื่อนเข้ามานะ โอ้ตั้งค่ายังไม่ได้ตั้งเนาะพันรอการตรวจสอบ3 เดือน นานอยู่นะนานอยู่นะคนหนึ่งนานอยู่นะทำไมนานจังตัดแล้วก็มากิ้งกิ้งกิ้งเป็นทำขึ้นโลกอ่ะ แฟนบอกอร่อยอยู่แต่เดินว่าใช้เวลานานไม่ทำเลย แต่ พอดื่มแล้วดีขึ้น เอา ให้ไป2 ก้อนแล้วนะ จอมป่วนมาขอขนมค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนมุมดู มุมนี้รู้สึกว่าจะมืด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  ตั้งค่ายังไม่ได้ตั้งเนาะพันรอการตรวจสอบ3 เดือน นานอยู่นะนานอยู่นะคนหนึ่งนานอยู่นะทำไมนานจัง วันนี้ก็ มาทำ ดีจ้าแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะ ที่แวะมา เนาะ โดยมีความรู้สึกว่าเข้าบ้านยากยาก เหมือนกับอยู่คนละระดับ ใส่ช่องฟิตเลยเหรอพี่กรณ์นี่ ถามคนที่เปิดร้านเบเกอรี่อีกแล้ว <laughs> ตื่นเช้ามาต้องมีอะไรลงของแล้ว